นายกโต้ง รับฟังดราม่าเสาไฟฟ้าบังองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ จุดที่มองเห็นองค์พระสวยงามที่สุด จากที่มีการดราม่าในเรื่องจุดถ่ายภาพสถานที่ประดิษฐานพระพุทธมหาวชิรอุตตโมภาสศาสดา หน้าผาเขาชีจันทร์ วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร หรือที่รู้จักกันในนามแหล่งท่องเที่ยว พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีป้ายบอกชัดเจน เป็นมุมที่ถ่ายรูปองค์พระสวยงามที่สุด แต่มีเสาไฟส่องสว่างมาตั้งบังองค์พระแบบนี้ เมื่อถ่ายภาพแล้วจะต้องติดเสาไฟต้นนี้มาด้วยนั้น ล่าสุด ทางผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังเทศบาลตำบลเขาชีจันทร์ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อเข้าพบนายกโต้ง นายธนพงษ์ โคตรมณี นายกเทศมนตรีตำบลเขาชีจันทร์ และเป็นรองประธานมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ ได้ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนว่า สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการในพระราชดำริกองทัพเรือร่วมกับจังหวัดชลบุรี เป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลบูรณะปรับปรุงทั้งหมด ซึ่งที่ผ่านมาทางเทศบาลก็ได้รับข่าวสารอยู่บ้างประปราย เกี่ยวกับปัญหาของเสาไฟฟ้าส่องสว่างในยามค่ำคืนต้นนี้ ที่ไปตั้งอยู่ผิดจุดบดบังทัศนียภาพที่สวยงามขององค์พระพุทธรูปแกะสลัก เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนักท่องเที่ยวนั้น ทางเจ้าหน้าที่ทหารที่ดูแลความปลอดภัย ความเรียบร้อย ที่คอยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ก็จะได้รับเสียงติติ่งจากนักท่องเที่ยวอยู่เนืองๆ ในส่วนของทางมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์นั้น ไม่ได้นิ่งดูดาย เคยนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมไปบ้างแล้ว แต่ก็สืบเนื่องด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ที่ผ่านมา ส่งผลให้วาระการประชุมนี้หยุดชะงักไปชั่วคราว ล่าสุด หลังจากที่ได้รับการติติงและเสียงสะท้อนดราม่าจากนักท่องเที่ยวออกมาหนาหูขึ้น ทางมูลนิธิจะได้ร่วมกับทางจังหวัดชลบุรีและกองทัพเรือ ผลักดันปัญหานี้เข้าสู่ที่ประชุมโดยเร่งด่วน เพราะในการที่จะต้องขยับเสาไฟฟ้าส่องสว่างต้นนี้ออกนั้น จะต้องใช้งบประมาณในการเคลื่อนย้ายค่อนข้างสูง และจะต้องทำเรื่องขออนุญาต ขอการอนุมัติไปทางกรมโยธาและผังเมืองของจังหวัดชลบุรี คาดว่าในปีงบประมาณ 2568 นี้ โครงการย้ายเสาไฟฟ้าไฮแมสต้นนี้ออกไป น่าจะดำเนินโครงการเสร็จเรียบร้อยในนามของมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์และในนามของเทศบาลตำบลเขาชีจัรย์ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ให้ข้อคิดข้อเสนอแนะดีๆเข้ามาทางหน่วยงานของรัฐจะได้เร่งดำเนินการย้ายเสาไฟฟ้าต้นนี้ออกให้เร็วที่สุดขอยืนยันและให้ความเชื่อมั่นอย่างไรก็ต้องย้ายออกอย่างแน่นอนค่ะ
ครับสวัสดีครับคือ ผมในนาม รองประธานมูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์นะครับก็เป็นนายกเทศมนตรีตำบลเขาชีจันทร์ด้วยนะครับตรงนี้เป็นที่โครงการพระราชดำรินะครับเป็นโซนที่ทางกองทัพเรือและจังหวัดเป็นผู้ดูแลนะครับเป็นพื้นที่ เทศบาลก็มีการดูแลรักษานะครับส่วนนักท่องเที่ยวที่มาติงเราในฐานะที่เป็นรองประธานมูลนิธินะครับก็เมื่อเดือนที่แล้วนะครับได้ประชุมกับทางจังหวัดนะครับที่มูลนิธิพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์นะครับได้มีประเด็นนี้เข้าไปด้วยนะครับก็ได้แจ้งทาง โยธาและผังเมืองนะครับว่าเกิดประเด็นการท่องเที่ยวภูมิทัศน์ไม่สวยงามนะครับติดเสาไฮแมสตอนนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะดำเนินการแก้ไขนะครับโดยแจ้งดำเนินการโดยโยธาจังหวัดนะครับ ทำการแก้ไขส่วนนี้นะครับ
ครับท่านนายกครับเบื้องต้นโครงการนี้ได้เข้า ในแผนหรือว่า มีดำริที่จะเริ่มย้ายเสาหรืออะไรยังไงบ้างครับท่านครับ
ตอนนี้ ทางโยธานะครับเป็นงบโยธาและผังเมืองจังหวัดนะครับอาจจะตั้งงบประมาณอีกชุดหนึ่งข้างหน้านะครับเพราะว่ามันเป็น เวลาย้ายทีก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับอาจจะเอาตัวนี้ไปผูกกับงบข้างหน้าประมาณปี67 68เนี่ยครับ
ครับ ท่านนายกครับอยากให้ท่านนายกทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงว่า ในส่วนเนี้ยเสาที่มันบังองค์พระอยู่เนี่ยทางเทศบาลก็เห็นแล้วแล้วก็ มันเป็นภาพที่ไม่สวยอยู่แล้วก็ยังไงก็จะเอาออกแน่นอนให้ท่านการันตีกับชาวบ้านแล้วก็ นักท่องเที่ยวของเราครับ
โอเคได้ครับเพราะว่ายังไงแล้วเราดูแลในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ประสานงานร่วมกันนะครับทางเทศบาลไม่ได้ดูแลโดยตรงนะครับแต่ว่าการดำเนินงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นงานที่จะร่วมกับจังหวัดนะครับในการที่ดูแลพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์นะครับซึ่งเป็นโครงการพระราชดำรินะครับที่เราจะต้องดูแลกันนะครับอันไหนที่ไม่ดีเราจะรีบเร่งดำเนินการให้นะครับแต่ว่าการใช้งบประมาณมันค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการสร้างโครงการก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ยืนยันว่าจะต้องทำการรื้อย้ายออกนะครับย้ายไปจุดที่ไม่บังภูมิทัศน์นะครับตอนนี้ ที่ทำไปเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ แบบมันออกมาแล้วนะครับการที่จะตรวจรับงานจะตรวจอะไรก็ค่อนข้างที่ต้องผ่านไปก่อนนะครับอะไรที่มันเป็นประเด็นที่เสียหายนะครับก็จะทำการแก้ไขให้นะครับยืนยันได้ครับ
News24 สถานีประชาชน นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน